สวัสดีนะคะ วันนี้เรามากินนะคะก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำใสนะคะ ใส่ผักบุ้งจีนนะคะ แล้วก็มีน้ำเก๊กฮวยหนึ่งขวดนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หวานหวานเย็นนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ กินแบบนี้ดีที่สุดแล้วนะคะ ก็อร่อยไปด้วยกันหวานไปด้วยกันนะคะ เราก็กินแบบนี้แหละค่ะ เรามากินกันได้เลยนะคะ เราก็เตรียมช้อนอาวุธไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นนะคะ เป็นแบบว่าน้ำใสนะคะ ไม่ใช่ว่า เราก็ใช้ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ น่ากินไหม แบบน้ำใสนะคะ ลองชิมดูนะคะ ก็โอเคนะ ก็โอเค เรากินแบบว่าไม่รสจัดนะ กินแบบไม่รสไม่รสจัด กินแบบพอดีพอดีนะคะ ไม่ต้องเผ็ดมาก ลำไส้ไม่ค่อยดีนะคะ ตับเติบไม่ค่อยดี กินเผ็ดมากไม่ กินพอประมาณนะคะ เผ็ดน้อยๆก็ได้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้แหละค่ะ อร่อยไม่อร่อยก็มากินด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อือหือ เส้นนะคะ อร่อย มากินด้วยกันนะคะ อร่อยไม่ต้องบอกเลยนะคะ วันนี้ เป็นของที่เราชอบเหมือนกันนะ ชอบอร่อยชอบกินนะคะ แบบอร่อยอร่อยนะคะ ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ของกินเนี่ย อันไหนอร่อยเราก็กินบ่อยๆนะคะ นี่คือเรื่องจริงเลยนะคะ อันนี้เส้นหมี่นี่เขานุ่มนะคะ ไม่ไม่แข็งเลยนะคะ เส้นหมี่นะคะ นุ่มอร่อย น้ำใส อืม มีลูกชิ้นด้วยนะคะ วันนี้มีลูกชิ้นกับเส้นนะคะ เส้นมันนุ่มนะคะ สดอุ่นๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ อร่อย อร่อยไม่ต้องบอกเลยละจ้า อร่อยมากๆ กินแบบนี้แหละค่ะ ที่นี่มันจะมีผลไม้มาขายนะคะ ผลไม้ พอเผ็ดแล้วก็กินน้ำเก๊กฮวยสิคะ น้ำเก๊กฮวยให้อร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะ สดร้อนๆ สดร้อนๆอุ่นๆ มากินด้วยกันนะคะ เส้น เส้นเขานุ่ม เส้นนุ่ม ลูกชิ้นก็ คงจะอร่อยนะคะมันเป็นลูกชิ้นเอ่อก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอ่ะนะคะ ก็จะอร่อยไปด้วยกันนะคะอร่อยมาก ลองกินลูกชิ้นดิ ลูกชิ้นนะคะ มุมกว้างนะคะ นี่นะคะมากินกันนะคะ นี่ลูกชิ้นนะคะ อ่าเห็นไหมคะขนาดนี้กำลังอร่อยค่ะ อืม ลูกชิ้นอร่อยค่ะ ลูกชิ้นก็โอเคนะคะ มากินกันได้เลยจ้ะ ค่ะก็มันก็อร่อยดีเนาะ อร่อยแล้วก็นุ่มๆนะคะนุ่มๆแล้วก็อร่อยนะคะ นี่นะคะเส้นเส้นหมี่นะคะคัน ยุงก็เยอะนะคะข้างนอกเนี่ยเวลาอากาศร้อนเนี่ยนะคะยุงจะจะเยอะมากนะคะ เราก็นั่งกาวขนาดมีมุ้งลวดนะคะเข้ามาเร็วมากเลยนะคะยุงอ่ะ นี่นะคะ ยุงอ่ะเข้ามาเร็วมากนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านละกันนะคะ ไปกินด้วยกันเลยค่ะ อร่อยไปด้วยกันนะคะ มันจะหมดไม่หมดเนี่ยหมดสิครับ นี่นะคะ อร่อยอร่อยแบบนุ่มๆนะคะ เส้นเขานุ่มอ่ะ เส้น นุ่มไม่เหนียว ลูกชิ้นก็อร่อยนะคะนี่เราไม่ใส่เผ็ดเลยนะคะ ไม่ต้องออกเลยก็ซื้อลูกชิ้นเอาไว้นะคะแล้วก็มีเส้น แล้วเราก็มาทำก๋วยเตี๋ยวใส่ลูกชิ้น นะคะ ง่ายๆก็ไม่ยากนะคะ มีอะไรนะคะอยู่ในบ้านเราก็ใส่ไปนะคะอุ๊ยอากาศฝนจะตก ฝนจะตก แต่ แดดออก เขาเรียกว่าเสียงหาย เรียกว่าเสียงหาย อืม เลื่อน เลื่อนซะ อย่างนั้นอะไรยังไม่ทันกินหมดเลยเลื่อนแล้วนะจ๊ะ มากินกันได้เลยนะคะมีน้ำเก๊กฮวยนะคะ เพื่อกินเอ่อ ระดับ ความร้อนในตัวนะคะ ไม่เป็นร้อนในนะกินน้ำเก๊กฮวย อืม กินได้เยอะ สดน้ำนะคะ สดน้ำ อุ่นๆไม่ไม่ร้อนมาก สดน้ำอุ่นๆนะคะ กินลูกชิ้นดีกว่านะ ลูกชิ้นอร่อย เส้นก็อร่อยนะกินให้หมด ต้องกินให้หมดนะคะ นี่ค่ะ ใส่ปากชึบชึบกินง่าย อืม มาอร่อยด้วยกันเลยนะคะ ค่ะมีลูกชิ้นแหมเราจะกินลูกชิ้นที่หลังหรือยังไงต้องกินไปเลยนะจ๊ะ กินนะคะ กินได้ยังไงนะคะ อร่อย ลูกชิ้นนี่เขาส่งว่าเวลาทำก็ใส่พริกไทยแน่นอน มันก็ออกออกเผ็ดๆ ออกแบบว่าเผ็ดแบบพริกไทยอะ นี่ค่ะน่าอร่อยไหม กินกันได้เลยนะคะ ลูกชิ้นหลายเขามีลูกชิ้นหลายลูกเลย กินผักบุ้งนะคะผักบุ้งจีน ก็ขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอทุกท่านจงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนนะคะก็ขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะไว้เจอกันนะคะคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ